หวัดดีครับผมวันนี้เด่นกามจะทำ แกงไตปลานะครับใส่หัวกะทิสักนิดนึงนี่ปลาทับทิมที่ย่างไว้นะครับแล้วก็ย่างเพิ่มอีกตัวนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันตุ้ยนะครับแผ่ฝนตกนะครับแผ่น้ำนะครับ อบไปก่อน หรือว่าจะย่างก็ได้นะครับเดี๋ยวก็จะมาเริ่มเลยนะครับผม ละลายเครื่องนะครับเพื่อนๆ ใส่ห้างตีไปนิดนึงนะครับ เรียกอ้างกะทิหัวตีอันนี้แต่ว่าใส่ไปนิดเดียวผสมกับน้ำนะครับเพื่อนๆละลายเครื่องนะครับ เครื่องน่าจะ น่าจะโอเค เครื่อง เดือดเดี๋ยวนะครับผมผม ใส่ไตปลาลงไปเลยเทไปเลยไม่ต้องยังครับ ขวดหนึ่งเลยพอดีปึ๊ด อืมไตปลาทะเลนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับก็จะใส่ผักลงไปนะครับ ผักที่ว่ามันเปื่อยยากนะครับก็จะใส่มันไปก่อนนะครับ มันกับอ่า มันกับอะไรอ่ะ กับหน่อไม้นะครับเพื่อนๆ ส่วนที่เลือกไปใช้ทีหลังนะครับ หน่อไม้นี่ก็ทุกอย่างเลยครับพอยับยับแก่สักนิดซื้อที่ร้านค้ามานะ ผมไม่ได้ ไปขุดมา อืม แกงมันเอาไป เอาไปช่วยงานวัดเลยครับผม เอาไปฝากแม่ด้วยต่อจากว่าไปห้าแม่ คิดถึงหลายวันแต่ไม่ได้ไปห้า อ่าส่วนที่เหลือก็ใส่หลังสุดนะครับชุดนี้ อืม รอได้เลย ต้องไม่เกือบเปื่อยนะครับแล้วค่อย ค่อยใส่อย่างอื่นลงไปนะครับ ปรุงรสค่อยไว้อีกที ให้น้ำแห้งสักนิด เดี๋ยวจะย้อนไฟไว้ครับผม ก็ว่ามันกับไอ้นี่ยับเปื่อยเลยนะครับผมไอ้ หน่อไม้นะครับทีนี้ก็ใส่พวกมะเขือแล้วก็ ถั่วพลูนะครับลงไปเลย เน้นผักนะครับเน้นผักเน้นปลาเอาเน้นๆไปเลยครับผมมันนี้ ครัวเด่นกามนะครับผม ทำเบอร์ไปนี่ ทำเลี้ยงเดี๋ยวผมไปให้แม่ที่บ้านแต่เช้า แต่ต้องไปร่วนปาล์มก่อน นี่นะครับผมแล้วก็รอให้เดือดสักพักให้น้ำ แห้งอีกสักนิดหนึ่งนะครับแล้วค่อยเติมปลาลงไปนะครับ แล้วก็หัวกะทิสักนิด ต่อเช้าค่อยซื้อดุมจีนมากิน ในเวลาเติมปลานะครับเพื่อนๆเติมปลาย่างลงไปนะครับผมกำลังเดือดไปพลิกเบาๆเบาๆอย่ากระเด็นนะ เต็มหม้อเลยครับ เดี๋ยวก็เลือกขั้นตอนสุดท้ายนะครับนะเติมหัวกะทิไป เติมเลยว่าแล้วผมชอบให้มัน แตกกะทิ เด็ดนี่ถ้าได้ด้มจีนเลยยะ ว่าได้แรงออกเนี่ย ได้แรงออกเลยถ้าได้ด้มจีน เติมไปเลย เพิ่มความมันความ หวานสักนิดนะครับ แต่ผมใส่น้ำตาลไปเดี๋ยวนึ่งช้อนนะครับ โรยเดือดอีกทีก็ปิดได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผม มาทานข้าวด้วยกันครับผม เอาดมจีนมาหิ้วดมจีนมา ติดมือติดไม้ติดมือมาด้วยครับผม นี่นะครับ ยวบยวบกับร้อยโปเออ